3 เทคนิคสำเร็จบนออนไลน์นะคะ ยุคนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าเราทุกคนต้องการที่จะสำเร็จบนโลกออนไลน์เนาะฉะนั้นแล้วค่ะมันก็ไม่ได้ยากค่ะ แค่เรานะคะ รู้วิธีหรือรู้เทคนิคนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ คุณจำเป็นที่สุดคือจะต้องออกมาโปรโมตตัวเองค่ะ การที่เราออกมาโปรโมตตัวเอง หรือว่านำเสนอตัวเองนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มนะคะ ผู้ติดตามให้กับตัวเรานะคะ และทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่โด่งดังนะคะ <laughs> ก็เวลาที่เราอยู่แต่โลกออฟไลน์เราไม่เคยเอาหน้าออกกล้องก็ไม่มีใครรู้จักเราเนาะเวลาที่เรานำเสนอตัวเองหรือโปรโมตตัวเองก็จะทำให้ผู้คนรู้จักเรามากมาย และทำให้เราได้เจอกัลยาณมิตร เจอผู้คนใหม่ๆ เจอลูกค้าใหม่ ๆด้วยนะคะ และสิ่งที่สองวันนี้คุณจะต้องรู้เลยว่าคุณน่ะมุ่งมั่นตั้งใจมากแค่ไหนที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณต้องการที่จะสำเร็จจริง ๆ คุณก็ต้องลงมือทำและตั้งใจทำในสิ่งที่คุณอยากที่จะทำหรือว่าอยากที่จะโปรโมทนะคะ หรือวันนี้อย่างเช่นคุณต้องการขายสินค้าออนไลน์ คุณต้องการขายตัวเองนะคะ คุณก็ต้องโปรโมทตัวเองอย่างมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ และสิ่งที่ 3 เลยนะคะ คุณสามารถนะคะที่จะโปรโมทตัวเอง หรือว่ามุ่งมั่นตั้งใจการทำออนไลน์ โดยทำสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบนะคะ ซึ่งวันนี้เราทุกคนมีสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบอยู่แล้วนะคะ เราก็เอามา match กันเอามาทำเข้ากันนะคะ โปรโมทในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เป็นตัวเรานะคะ เวลาที่เราทำสิ่งที่รักที่ชอบเราก็จะตั้งใจทำมันอย่างจริงจัง และคุณก็จะสำเร็จได้อย่างแน่นอนบนโลกออนไลน์ค่ะ และเจอกันนะคะบ๊ายบาย